วันนี้คุณจะได้ชมทั้งภาพและคลิปกวนๆ55ต่างๆที่ถูกแชร์กันบนโลกโซเชียลที่ผมได้รวบรวมมาให้ชมโดยคลิปในซีรีส์นี้ OK You l i ล e ก็ได้เคยทำไปแล้วหลายตอนใครยังไม่เคยชมก็ไปหาชมย้อนหลังกันได้นะบอกเลยว่าสนุกทุกตอนโอเคไปชมคลิปในวันนี้กันเลยจ้า สนุกได้ท้ทังความรููู้ดโออเคย่ไมีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าได้ทำงานร่วมกับบริษัทปตทมีชุดยูนิฟอร์มให้ใส่และก็มีรถประจำตำแหน่งให้ด้วยว,ว้าว มีผู้แชร์ภาพบน Facebook กับข้อความที่ว่านี่แหละครับเขาเรียกว่ารถใช้งานรถโม่ปูนไม่ต้องไม่เป็นไรเอารถกระบะนี่แหละก็ใส่ปูนได้เหมือนกัน<อ>ป้ายร้านนี้ผมอ่านอยู่ตั้งนานมันอ่านว่ายังไงว่าป้าหอสระีตดอกไม้ซิ่งอโอ้ไม่น่าจะใช่นะอ๋อป้ายหีดดอกไม้ซิ่งนั่นเองอ่านยากจัง เวลาที่มีงูหลุดออกมาตามสถานที่ต่างๆเราก็มักจะโทรเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับแต่สำหรับเคสนี้โอ้หงูเหลือมยักษ์มันคงจะกินคนเข้าไปแล้วผู้ใช้งานอินสตาแกรมที่ชื่อ m o อินไมอ m มีเขามีสัตว์เลี้ยงที่แปลกและน่ารักมากๆนั่นก็คือเจ้าสุนัขพันดัชชุนที่หัวของมันเป็นสีดำ แต่ลำตัวกลับมีหลายจุดเหมือนอย่างสุนัขดัมเมเชียนเลยเมนูกบทอดกระเทียมเคยกินกันเปล่าซึ่งผมจะบอกว่าอันเนี้ยมันของปลอมชัดๆนี่ของจริงมันต้องอันนี้เป็นไงล่ะนี่แหละ กบทอดกระเทียมของแถะนั่งเพลินๆอยู่ริมหน้าต่างมองออกไปนอกกระจกเห็นนกตัวหนึ่งรูปร่างแปลกๆเอ๊มันก็คุ้นๆอยู่นาไหนลองขยี้ตาซิอ้าวไอ้โตงเองขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ยกะหรี่ปั๊บขนมไทยแสนอร่อยที่หาทานได้ทั่วไปแต่ถ้าขึ้นชื่อเลยก็ต้องแถวจังหวัดสระบุรี แต่ที่เด็ดกว่าก็ต้องเจ้านี้กะรีปั๊บใจถึง <Wow. S 1> สิบบาทสุดยอดเลยยาย <Yeah. S 1> ชายคนนี้เมียโทรมาถามคุณอยู่ที่ไหนเขาตอบอ๋ออยู่ร้านเมียเก่า <Wow. S 1> เท่านั้นแหละเมียเขาโมโหมาก <Yeah. S 1> เขานิ่งงงจริงๆว่าจะโกรธทำไมก็แค่อยู่ร้านข้าวมันไก่ <laughs> มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวไก่อีกแห่งแถวแถวจังหวัดพะเยามีคนแจ้งว่าร้านนี้ทำไม่ถูกหลักอนามัยถ้าเหงื่อไหลลงหม้อก๋วยเตี๋ยวจะทำไงผมนี้เลยต้องรีบตามไปดูอุ๊ยไม่เป็นไรจ้าเหงื่อไหลแค่ไหนพี่ก็รับได้ ขับรถผ่านเห็นอะไรแวบๆบคแบบงเป็นหลวงตาจะขอใส่บาทหน่อยแต่เฮ้ย oh. hey, ไม่ใช่นี่ว่านี่มันลุงจ่าสงสัยจะออกเวรแล้วมาเป็นพระแต่ลืมถอดหมวก oh. ผมเชื่อว่ายังคงมีอีกหลายคนที่สับสนอยู่กับการใช้นะคะนะคะกันอยู่ใช่ไหม <Yes. S 1> ผมก็งงอย่างป้ายนี้รับเครื่องดื่มร้อนๆสักแก้วไม่ค่ะถามเองตอบเองเลย ป้ายต่อมานี้ก็น่าจะยังสับสนอยู่อีกนะกับใช้บัตรเซเว่นไม่ได้น่าคะ่ะ <What? S 1> อันนี้ก็ด้วยเสื้อโยค่ะอ๋อสงสัยจะเป็นเสื้อของคุณโยแน่แนๆเคยให้อาหารปลาตามวัดกันไหมครับเขาก็จะมีอาหารปลาวางขายอยู่ซึ่งที่นี่เขาก็มีนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นปลาชนิดเดียวกันหรือเปล่าลองอ่านดู กับประเด็นร้อนที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อพบว่ามีหมีควายทำร้ายชาวบ้านและยังจับไม่ได้โดยคุณยายท่านนี้ได้เล่าว่ายายเห็นหมีํำรามใส่หมาหมากลัวหมีหมีกลัวหมายายพาหมาวิ่งหนีหมีเห็นหมีเนี่ยมันยืนจ้องหน้าอยู่อหมาก็ยืนจ้องหน้าหมีแล้วหมีก็ยืนสองขาหมีํำรามใส่หมาหมากลัวหมีหมีก็กลัวหมายายกลัวหมีทำร้ายหมาก็เลยพาหมาเนี่ยวิ่งหนีหมี ที่ร้านข้าวต้มแห่งนี้อ่านเมนูแล้วก็น่ากินหลายอย่างโดยเฉพาะกุลเชียงมันเป็นยังไงนะส่วนร้านข้างๆกันก็ยำปลาดุฟูสงสัยจะเป็นปลาฉลามคราวนี้ก็มาถึงของหวานอย่างขนมวัวบินอ๋อก็ขนมโค่ลอนไงแล้วก็ไอร้านข้างๆเมล็ดทานตะวันรสอามอนเอรู้จักแต่น้องม่อนนะก็โดเรมี่ไง เคยดูโชวจ์จระเข้กันไหมครับบอกเลยว่าห้ามเรียนแบบเพราะมันอันตรายแต่ถ้าชอบทางนี้จริงๆก็ให้ฝึกฝนก่อนโดยใช้แม่แรงจระเข้แบบพี่คนนี้ปลอดภัยชัว <c oughs> หนูน้อยคนนี้ร้องไห้ใหญ่เลยทำไมเน่าเหรอก็เขาไปที่ร้านตัดผมแล้วบอกช่างว่าเอาทรงอะไรก็ได้ที่ดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยช่างก็เลยจัดให้กับทรงขุนช้าง <c oughs> ที่นี่คือเกาะคริสต์มาสที่ตั้งอยู่ใกล้ๆก,กับประเทศออสเตรเลียปูแดงนับล้านตัวจะอาศัยและเดินไปมาทั่วทั้งเกาะจนถูกรถทับ uh. เขาจึงต้องสร้างสะพานให้ปูเดินข้ามซึ่งมันก็ช่วยพวกปูได้พอสมควร มีสาวผมยาวใส่เสื้อขาวกางเกงขาสั้นว้าวหุ่นดีนะเนี่ยลองเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าขาขาวเชียวอ้าวเฮ้ยเบรกแทบไม่ทันอ่ะแปะนิว่า <laughs> เคยเดินขึ้นบันไดขึ้นไปไหว้พระกันไหมครับกว่าจะได้แต่ละขั้นโคตรเมื่อยอ่ะ <Yes. S 1> ซึ่งที่วัดนี้เขาก็มีทางขึ้นน้ำมศการหลวงพ่อดำแต่เอ๊ะนี่ใช่หลวงพ่อดำเปล่าเนี่ย จากหลวงพ่อดำก็มาที่หลวงพ่ออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน <rattling. S 1> แต่ดูเหมือนท่านคงจะร้อน <C ül üyor> หรืออาจจะเหงา <C ül üyor> ก็เลยอยากเข้ามานั่งข้างในขอตากแอดด้วยคน <C ül üyor> ร้านต่อไปนี้บอกเลยว่าเขาไม่ได้จ่ายแต่ชื่อร้านเขาเด็ดมากกับร้านยำคนเท็จมันหมายความ <C ül üyor> ว่าอะไรผมก็ไม่เข้าใจแต่ที่รู้ๆูท่าทางจะเผ็ดซีดซ่ ắc. ร้านคาเฟ่หมาและแมวที่ให้ลูกค้ามาลูปคลำน้องๆได้นั้นมันคงดูธรรมดาไปแล้วเพราะที่ประเทศไต้หวันเขาก็มีคาเฟ่ตะกวด <Wow. S 1> ที่ให้คนชอบสัตว์ชนิดนี้ได้มาพบปากกันซึ่งเขาจะดูแลพวกมันอย่างดีเลย แล้วจ้าหากคุณไม่อยากพลาดความสนุกเช่นนี้ก็ให้ไว้เลยกดปุ่มติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่มาปุ๊บก็เด้งปับ๊บจะได้เข้ามาเม้นแรกก่อนใครอ๋อและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้ทั้งสนุกได้ทั้งความรู้ดูโอเคอยูไล์